Minecraft Seed 66X มันจะเป็นแค่ข่าวลือหรือเรื่องจริงก็ไปรับชมพร้อมๆกันครับ มีคนบอกว่า seed เนี้ยก็จะมีพวกบั๊กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์ Herobrine แปลกๆ หรือพวกบล็อกเดินได้ต่างๆ จะเป็นยังไงกันนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ผมก็ได้ใส่ seed 666X ลงไปนะครับในเวอร์ชันเกมตัวนี้ และพอเริ่มเกมมาเนี่ยผมก็ทำการตัดไม้ทำลายป่าไปเหมือนเดิมนะครับ step การเดินเกมแบบผมก็คือการตัดไม้แล้วก็การขุดหิน ผมก็อยากรู้จริง ๆ เลยว่ามันจะมีอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า ก็ในระหว่างนี้ผมก็ทำการขุดถ่านไปก่อนนะครับนะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ทำการเดินมาที่จุดจุดหนึ่งแล้วก็พบกับบล็อกลอยได้นะเป็นบล็อกดินนะแต่มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับต่อให้ไม่ใส่ seed เนี่ยเราก็เจออยู่แล้วครับ ก็ผมก็ได้ทำการสร้างบ้านต่อนะครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วนั่นเอง ผมก็ทำการใช้ไม้ birch เนี่ยทำการสร้างบ้านนะครับ ไม้สีขาว ผมก็รีบสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ก็เล่นมาตั้งคืนนึงก็ยังไม่เห็นจะเจออะไรเลยครับ ผมก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็กอคลิปไปนะครับ เพราะว่ามันไม่เจออะไรอะผมก็ทำการนั่งเล่นชิวๆคุยกับคนดูนะก็ stream ไปด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็เล่นจนท้องฟ้ามันสีแดงแล้วนะครับ ก็คือเช้าแล้วนั่นเองอ๋อก็สรุปก็ไม่เจออะไรนั่นเองนะครับ ผมอาจจะโชคร้ายก็ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมทำอะไรแบบนี้แล้วไม่เจออะไรเลยครับ ก็ใครที่อยากจะลองของลองเล่นเนี่ยก็ลองไปเล่นดูกันได้นะครับ seed 6X ครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe นะครับใน YouTube ทั้ง TikTok เลย และอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าอยากให้ผมเล่นอะไรต่อเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ seed 6X ผมก็ไม่เจออะไรขอลาไปณที่นี้ครับบ๊ายบายครับ